Gotta go fast.
Twenty minutes ago.
สวัสดีครับ ผมก๊อฟ สเปเชียลลิส คาร์ออดิโอ นะครับ วันนี้นะครับเราต้อนรับ Mercedes-Benz ดับเบิลยู ทู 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 นะครับ คันนี้นะครับเราจะมาเปลี่ยนจอนะครับ คันแรกเลยนะครับนะครับ จอเดิมนะครับจะเป็น เอ็น ที จี ห้าจุดศูนย์ นะครับ ซึ่ง touch screen ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมครับ จึงมาเปลี่ยนนี่เลยครับ เดิมทีในอดีตนะครับ เราจะใช้เป็น interface Android นะครับ เราก็ต้องเพิ่มแผ่น touch ด้วยนะครับ ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงทีเดียวครับ นี่ครับสะดวกสบายแล้วครับ เปลี่ยนเป็นจอตรงรุ่นเลยครับ ทั้งแผงเลยครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งมาพร้อมกับชุดปลั๊กตรงรุ่นทั้งหมดนะครับ ยังไม่พอนะครับตัวนี้นะครับ สเปคจะเป็น RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ซึ่งรองรับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาของมี่ด้วยครับ โอเคครับ งานติดตั้งจะสุดยอดขนาดไหนครับ เดี๋ยวอดใจรอครับ สักครู่เดียว
นี่คือจอเดิมนะครับ ดับเบิลยู ทู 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 นะครับ โอเคครับ
โอเคครับ ดับเบิลยู สองสองสอง คันนี้นะครับ เราก็ทำการ calibrate กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาอยู่นะครับ โอเคครับ โอเคครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาตัวนี้นะครับ ก็สามารถบันทึกเหตุการณ์ได้นะครับ ในขณะที่เครื่องอยู่นะครับ นี่ครับ เราสามารถดูย้อนหลังได้นะครับ นี่ครับ บันทึกไว้เรียบร้อยครับ หรือว่าเราจะเป็นกดถ่ายภาพก็ได้นะครับ ถ่ายเรียบร้อยแล้วครับ เนี่ยเราก็มาเลือกที่โฟโต้เนี่ยครับ มาเนี่ยถ่ายรูปเรียบร้อย โอเคครับ สวัสดีครับ ผมก๊อฟ สเปเชียลลิส คาร์ออดิโอ ครับ วันนี้เราก็อยู่ใน Mercedes Benz ดับเบิลยู สองสองสอง นะครับ จอเดิมนะครับ เป็นระบบ เอ็น ที จี ห้าจุดศูนย์ นะครับ ซึ่ง touch screen ไม่ได้นะครับ แต่ก่อนนะครับ เราจะใช้เป็น interface Android นะครับ แล้วก็ใช้แผ่น touch screen นะครับ อีกหนึ่งแผ่นนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วครับ เปลี่ยนเป็นจอ Android ตรงรุ่นเลยครับ สวยงามมากครับท่านผู้ชมครับ มาทั้งแผงเลยครับ ชุดปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ไม่หมดประกันแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ยังสามารถนะครับ ควบคุมนะครับ ระบบปรับอากาศได้หมดเลยนะครับ นี่ครับ NTG ห้าจุดศูนย์ ครับ ระบบเดิมอยู่ครบครับ iDrive ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ครับ โอเคครับ เพียงแค่กดทัชสกรีนแค่นี้ครับปุ๊บ มาเลยครับ แอปพลิเคชันครับ สวยงามมากครับท่านผู้ชมครับ ในส่วนแรกครับ Google Maps ครับ แผนที่นำทางครับ ท่องเที่ยวทั่วไทยครับ ลูกค้าอยากได้ผลงานล้ำๆแบบนี้นะครับ ใช้คำสั่งเสียงนะครับ หรือพิมพ์เข้าไปได้เลยครับ Specialist Cardio นะครับ ยังไม่พอนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนความบันเทิงครับ YouTube ครับ มีทุกคอนเทนต์ครับ สามารถใช้คำสั่งเสียงได้เช่นเดียวกันครับ หรือพิมพ์ได้เลยนะครับ เนี่ย ควบคุมดังเบานะครับ ได้จากวงพวงมาลัยเหมือนเดิมครับ จอใหญ่สะใจนะครับ แรมแปดลมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดครับ เปิดเพลินทุกการเดินทางครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราดูในส่วนต่อไปครับ ส่วนต่อไปครับ ก็จะเป็นในส่วนของเอา Netflix นะครับ Netflix นะครับ นี่ครับ มีภาพยนตร์เป็นพันๆเรื่องเลยครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Grand Opening Sirin Bangkok อย่างเป็นทางการค่ะ
คุณลินต้องการเวลาในการทำงานเนี่ยผมเข้าใจได้นะครับ แต่ไม่ว่านานแค่ไหน ผมก็จะรอนะ รินคบกับไอ้กฤษอะ เดี๋ยว
โอ้ยนี่ไงปล่อยปล่อยดีไม่ต้องมายุ่ง เขาลงทุนเพราะเชื่อในความสามารถของรินต่างหาก
เพราะอารยะต่างหากแกไปขอ
โอเคครับ Netflix เสร็จแล้วครับ ไม่พอครับ ในส่วนของทีวีออนไลน์ครับ เนี่ยช่องสามครับ
จ่ายค่าเทอมคำตอบชัดเจนมาก ว่าทำไมระเบิดถึงลงพี่ ว่าทำไมวันเนี้ยเบอร์
อ่าเปลี่ยนช่องครับ ช่องเจ็ดครับ
หวยรางวัลที่หนึ่ง
สามห้าเจ็ดเก้าอมรินทร์ทีวีครับ
ถ้ามีเพื่อนบ้านแย่ก็มีปัญหาแบบนี้แหละครับ มีปัญหาเพื่อนบ้าน
แตะปุ๊บมาปั๊บเลยครับ
เขาไปหาพี่ที่บ้านเลยคุยไหม
รองรับซิมสี่จีด้วยครับ
ตัวเลขเนี่ยพี่ก็พูดไปตลอดนะคะ ว่ามันเป็นตัวเลขระหว่างพี่กับปันน่ะคุยกันแล้วพี่
โอเคครับ โหลดแอปเพิ่มนะครับ Google Play Store ครับ นี่ครับ ก็ยังรองรับนะครับ เอ็ม เอ็กซ์ Player ครับ ไฟล์เพลงไฟล์หนังครับ
Us all extinguished. We must join forces,
เอ็ม เอ็กซ์ Player ครับ
or else forever be their slave.
เนี่ยทัชสกรีนนะครับ ลื่นปื๊ดเลยครับ
I'll kill you!
จอใหญ่สะใจทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ ยังไม่พอนะครับ คันนี้มาเพิ่มในส่วนของความปลอดภัยสูงสุดครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาครับ โอเคครับ อดใจรอครับ สักครู่เดียวครับ หลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็โทรกับทางร้านวิสาสนะครับ เพื่อที่นำรถของลูกค้านะครับ มาล้างสีดูดฝุ่นนะครับ ก่อนส่งมอบนะครับ โอเคครับ โอเคครับ ล้างเสร็จแล้วครับ เคลือบสีด้วยครับท่านผู้ชมครับ มันก็จะเงาวิ้งวิ้งแบบนี้ครับ นี่ฮะ นี่คือบริการของทางร้าน สเปเชียลลิสต์ เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูครับ ในส่วนแรกนะครับ ก็คือเป็นกล้องนะครับ สามร้อยหกสิบ องศาครับ นี่คือด้านหน้านะครับ และนี่คือด้านข้างนะครับ โอเค นี่คือด้านหลังนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับ